อันนี้เข่งนี้มัด สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสวนข้างบ้านอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราตัดผักกาดขาวส่งให้กับลูกค้านะคะ ช่วงตี 2ตอนนี้เราก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้จะทำการเก็บ เพราะเราตากให้เขาได้มัดง่ายๆนะคะ อันไหนที่ขายเป็นโลเราก็จะแยก ส่วนอันไหนที่ขายเป็นมัด เราก็จะแยกอีกเข่งหนึ่งนะคะ นี่นะคะ อันนี้เราก็ตัดเพียงพอแล้ว ที่จะไปล้างทำความสะอาดนะคะ นี่ มันจะเหลือแค่แปลงสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะหมดแล้วรุ่นนี้นะคะ แปลงหนึ่งเราตัดประมาณ3วันนะคะ เราตัดไม่เยอะนะคะ แต่ว่ามีขายทุกวันเลยค่ะ นี่ รอบนี้แปลงนี้เราปลูก6แปลงนะคะ นี่ อันนี้ตะวันก็กำลังเก็บอยู่ ได้ไหมตะวัน
ได้
เป็นไรวันนี้เป็นไรบอกสิ
เจ็บมือ
ไปเจ็บมือเพราะอะไร
ควาย
ควายวิ่งใช่ไหม พอควายวิ่งตะวันไม่ยอมปล่อยเชือกใช่ไหม
ไม่ได้ดูอ่ะ
ไม่ได้ดู มันวิ่งไปทางไหนล่ะ
โอ้ใครจะปล่อยเชือกทันมันวิ่งเร็วนะ
อ๋อ ควายมันวิ่งเร็วนี่ตัวไหนมันวิ่งตัวแม่มันเหรอ
ตัวผู้
อ๋อ ตัวผู้เขากำลังติดสัตว์นะ แม่เห็นอยู่ ต้องระวัง อ่ะ มา เดี๋ยวแม่จะเก็บเอง ตะวันมานี่ นั่งลงนี่อ่ะ นี่แม่จะเก็บเองให้ตะวันแค่ถ่ายอ่ะ จับไว้ นี่แม่จะเก็บ
ไม่ถนัดเลยอ่ะ โอ้ย
อย่าให้ไอ้นี่นะ
มัน
อย่าให้มันเคลื่อนไปเคลื่อนมานะ อันนี้ก็แยกตัว อันไหนที่อันนู้นเป็นโลใช่ไหม ตะวันเอามาปนหรือเปล่า นี่เวลาจับ อ่ะ ปล่อยมือ นี่ทำแบบนี้
ยังไงแบบนี้เหรอ
อย่าให้บังกล้องนะ กล้องอยู่ตรงไหน อย่าให้ขยับด้วย มองดูด้วย อันนี้น่าจะเป็นกิโลนะเขาแยกไว้ป่ะ ตะวันได้แยกไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ เห็นมันอันเนี้ยมันอยู่แล้วอีกหนึ่งกองอยู่ตรงเนี้ย
เพราะอันไหนเป็นกิโลย่ามได้แยก เห็นไหมเห็นแม่ไหม
เห็น
อันนี้เป็นมัดแยกไว้แล้วเนี่ย อันนี้เอาไปมัดขายนะตะวันรู้ไหม
ครับ
เพราะอะไรถึงมัดขาย
ไม่รู้
อันนี้น่าจะเป็นกิโล เพราะอันไหนมันไม่ปรี น้ำหนักไม่ได้เราก็เลยมัดขาย ใจไหมเนี่ย ให้ลูกค้าเลือกได้เข้าใจไหม เนี่ยอันเนี้ยมันเป็นน้ำหนัก อู้อันนี้หนักหนักเลยอ่ะ ใช่ไหมแม่ใส่ถูกเข่งมั้ง
น่าจะถูกอ่ะ น่าจะนะ
ถ่ายให้มันเห็นในนี่เลยนะมุมเนี้ย